อ้าวคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน อยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงพ่อหลวงตาจะพูดอะไรให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมได้ฟัง วันนี้ เป็นวันที่สิบ พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลและเป็นวันสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว แล้วก็สถานีวิทยุหรือสื่อต่างๆทั่วประเทศก็คงจะพูดกล่าว ถึงวันนี้ก่อนหน้านี้ ให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษา แล้วก็ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาทั่วโลก เขาก็ได้ประกาศหรือว่าถือว่าประกาศเป็นวันสำคัญ ยิ่งเพราะว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้า บรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัส ที่ท่านประสูติคือเกิด ตรัสรู้คือได้ สำเร็จวิชา ความรู้อันพิเศษ ตรัสรู้ธรรม แล้วก็ได้ ดับขันธ์ปรินิพพานคือตาย ในวันเดียวกันคือสามวัน คือสามการ เกิดตรัสรู้ปรินิพพาน คือวันนี้วันเดียว วันนั้นถือว่าในพุทธชาวพุทธบริษัท ทั้งหลายท่านจึงถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่ง เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายก็อยู่ในนามของพุทธบริษัทสี่ คือบริษัทของพุทธะ พวกเรา อยู่ในบริษัท จึงพร้อมใจกันแสดงออกซึ่ง เข้าความเคารพคารวะ ต่อ ศาสดาต่อพระพุทธศาสนาต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า วันนั้นการแสดงออกเฉยๆก็ยังไม่เพียงพอพวกเราออกแสดงออกถึงทางกายทางวาจา ทางกายก็พวกเราก็ได้ทำบุญทำทานอย่างวันนี้แหละ ทางวาจาก็ได้กล่าวคำ สมาทานศีลไหว้พระสวดมนต์ ทางใจของพวกเราก็น้อมนำลำลึกถึง พระคุณของพระพุทธเจ้าต่อผู้มีอุปการะคุณผู้มีพระคุณต่อโลก ต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อตัวของเราเอง ถ้าหากว่าพวกเราไม่ได้ศึกษาธรรมะ เป็นเครื่องยับยั้งทางด้านจิตใจคือจิตใจของเราไม่มีเบรก ไม่มีธรรมะเข้าสู่จิตใจจิตใจของเราก็คงจะ ถลำลึกหรือว่าคิด ออกนอกลู่นอกทาง ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเมื่อคนอื่นเดือดร้อนแล้วก็ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อน ตามมา เพราะนั้น จึงถือว่าธรรมหลักธรรมคำสอนของพุทธะ เป็นพระธรรมที่นำมาประพฤติปฏิบัติแล้ว ทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุข ชุมชนในกลุ่มใด ชุมชนชุมชนในยุคใด หรือบุคคลท่านผู้ใดหรือคณะใด หรือบริษัทห้างร้านใดหรือครอบครัวใด หรือคนบุคคลผู้ใด ถ้านำศีลธรรมเข้ามาประพฤติปฏิบัติแล้ว ชุมชนอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวมามีแต่ความร่มเย็นผาสุขทั่วหน้ากันเพราะอะไร เพราะ ศีลธรรมของพระพุทธเจ้าที่ท่านบอกกล่าว มีแต่ให้พวกเรา อยู่ด้วยกัน อย่างเกิดมาด้วยกันอยู่ด้วยกัน ต้องมีการเสียสละพระพุทธเจ้าสอนให้เสียสละนะ การอยู่ด้วยกันต้องเสียสละต้องมีฐานะ อย่างพ่อแม่มีลูกขึ้นมา ก็ต้องให้ฐานะให้แก่ลูก ให้ความเมตตาให้น้ำ ให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารให้อาหารการบริโภคให้ความอบอุ่นกับลูก นี่แหละคือฐานะเหมือนกัน จากนั้นพวกสัตว์สาราสิงพวกหมูหมากาไก่ พวกแมว อะไรก็ตามที่เป็น ที่อยู่ใกล้เราเราก็ให้ทานะคือการเสียสละอาหารให้ความ เมตตาต่อเขาเขาก็อยู่กับเราด้วยความ ร่มเย็นผาสุกอีกเหมือนกันเพราะทานะคือการเสียสละ มันเป็นระดับใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสงเคราะห์อนุเคราะห์ ให้ความรู้กับวิทยาทาน อามิสทานอามิสทานเกิดกว้างขวาง แล้วก็ ธรรมทาน อภัยทาน ล้วนแล้วแต่เป็นฐานะทางนั้น ทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุขถ้าพวกเราไม่มีการให้อภัยกันพวกเราคิดดูสิทำอะไรผิดนิดๆหน่อยๆก็นะ ถือโทษโกรธเคืองถือพยาบาทอาฆาตกันอยู่ตลอด พวกเราว่าโลกทั้งโลกจะร่มเย็นเป็นสุขได้ไหม ถ้าหากว่า เราให้อภัยกัน ผิดบ้าง ทีเขาทีเราบางทีทีเราไปทำให้กับเขา เขาก็ให้อภัยเรา บางทีเราพลั้งเผลอไป เราเขาก็ให้อภัยเรา ต่างคนต่างให้อภัยกัน ในครอบครัวในสามีภรรยาในลูกหลานในพ่อในแม่ปู่ย่าตายาย ต่างคนต่างให้อภัยหยวนหยวนกัน เว้นเสียว่าเจตนาหรือว่าการทำผิดโดยเจตนาอันนั้นก็ต้องมาพูดกัน โดยเจตนา ถ้าหากว่าไม่มีเจตนา มันทำ ทะเลถลายออกไป อย่างนี้มันก็ต้องให้อภัย การให้อภัยกันนี่แหละ เป็นส่วนหนึ่งคือให้อภัยทาน ธรรมทานก็คือให้ความรู้แนะนำบอกกล่าวอันนี้ผิดอันนี้ถูกนะ อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกอันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด อันนี้เรียกว่า นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาบอกมากล่าว มาประพฤติปฏิบัติแนะนำสั่งสอน อันนี้เรียกว่า ธรรมทาน และอามิสทานก็อย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ข้าวน้ำโภชนาอาหารการสงเคราะห์พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือว่าพ่อแม่ปู่ย่าปู่ย่าตายายสงเคราะห์ลูกหลาน อันนี้เรียกว่าอามิสทานเรียกว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนา เพื่อ ทานะทำบุญกับพระพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวก หรือหรือท่านผู้มีผู้ทรงศีล อันนี้เรียกว่าอามิสทาน นี่แหละวิทยาทานก็คือให้ให้ความรู้ส่วนหนึ่งเป็นวิทยาทานแค่ๆว่าให้ สอนวิชาให้ซึ่งกันและกันเพราะโลกทั้งโลกนะมีวิชามากมายการสาะแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีพเรียกว่าเป็นวิทยาทานมีมากนะอย่างมหาวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆอย่างนี้ ล้วนแล้วจะเป็นวิทยาทานทั้งนั้นนะ อันนี้แหละคือทานะศีลก็คือรักษากายวาจาให้เรียบร้อยการอยู่ด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป ต้องมีกฎกติกาต้องมีกฎเกณฑ์ หรือว่ามีกฎหมายและมีศีล ในเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใหม่ พระสงฆ์ยังไม่มากพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้บัญญัติเรื่องวินัยเรื่องศีลนะ เพราะอะไรเพราะต่างคนก็ต่างอยู่เพราะมันน้อยดูแลกันทั่วถึงอันไหนผิดอันไหนถูก พระสงฆ์เหล่านั้น ก็รู้ สัมมันสำนึกไว้อยู่เสมอ แล้วก็พระสงฆ์สาวกในครั้งนู้นก็เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็เป็นผู้ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลคือสำเร็จ อย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันนะอย่างน้อยก็เป็นพระอรหันต์เป็นส่วนมากนะ เพราะนั้นจึงไม่มีการบัญญัติวินัยพอพระสงฆ์ต่อมามากขึ้นมากขึ้น องค์นั้นก็ทำผิดองค์นั้นก็ทำไม่ดี กิริยามารยาทพระพุทธเจ้าก็เรียกประชุมสงฆ์เลยก็บัญญัติกฎกติกาขึ้นมา การอยู่ด้วยกันต้องมีกฎกติกาอย่างนี้นะ นั่นแหละมีศีลเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเหมือนกฎหมายนะ ห้ามไม่ให้ภิกษุสงฆ์ทำความชั่วเสียหายเกิดขึ้นในวงการ จึงมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ใช่อื่นไกลนะครับว่าศีลคำนี้นะคณะสัตยาญาติโยม คือกฎกติกาห้ามพระ ทำไม่ดีนั่นเองคือพระนอกลู่นอกรีดนอกรอย ออกนอกศีลนอกธรรมพระพุทธเจ้าก็เรียกประชุมสงฆ์แล้วก็บัญญัติวินัยคือตั้งกฎกติกาอย่าทำอีกนะ อย่างนี้แหละคือศีลนะ นี่แหละ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่างน้อยไปถ้าเราศึกษาแล้วศีลของพระเป็นร้อยร้อยพันพัน เป็นหมื่นหมื่นก็ไม่ทราบหรอกเพราะมากเหลือเกิน ถ้าเราไปเห็นในศึกษาในพระไตรปิฎก เพราะนั้นเรื่องศีลของพระ ก็นี่แหละพระพุทธเจ้าบัญญัติ ขึ้นมาสำหรับศรัทธาญาติโยมผู้มีภาระมาก พระพุทธองค์ก็บัญญัติเพียงศีลห้า แต่เอาเถอะถ้าเพียงศีลห้าเพียงแค่นี้ล่ะ ก็จะเป็นศีลที่คุ้มครองโลกโลกยุคใดสมัยใด ถ้าหากว่าศรัทธาญาติโยมเป็นผู้มีศีลมีธรรมมีศีลห้าเท่านั้นแหละ โลกทางโลกโลกในยุคนั้นก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะ การที่จะคิดจะทำจะพูดออกไปไม่มีที่ลับที่แจ้งเพราะศีลคุ้มครอง ไม่เหมือนกฎหมายนะกฎหมายคุ้มครองนะกฎหมายคุ้มครองคุ้มครองแต่ในที่แจ้งเท่านั้นนะ ที่ลับเนี่ยที่ลับหูลับตาเนี่ยคุ้มครองไม่ได้คือกฎหมาย พอทำถ้าหาว่าใครก็ตามทำไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้เนี่ย ก็เลยเครื่องนั้นก็เลย แปลว่าลบหลบกฎหมายไปได้แต่ศีลธรรมหลบไม่ได้ เพราะอะไรเพราะคิดขึ้นมาซะก่อน พอคิดขึ้นมาแล้วก็ทำความชั่ว เมื่อทำความชั่วแล้วความชั่วคือความชั่วมันดีไม่ได้เพราะความชั่ว เพราะอะไร เพราะตัวเองคิดซะก่อนจึงค่อยทำจึงค่อยพูดนะ เหมือนกับเรานะ คิดจับไฟหลวงพ่อเคยเปรียบเทียบคิดจะคิดจับไฟถึงจะจับในที่สาธารณะ คู่คนเห็นมากๆหรือคู่คนไม่เห็น จับในห้องคนเดียวจับไฟมันร้อนไหม มันร้อนอันนี้ก็เหมือนกันการทำความชั่ว ของเรานั่นนะคิดก็ดีทำก็ดีพูดก็ดีในที่ลับหรือในที่แจ้งในที่สาธารณะ มันร้อนโดยกันทั้งนั้นเป็นเป็นไฟนี้ก็เหมือนกันความชั่วทั้งหลายทั้งปวงนะ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่าทำเฉลยนะความชั่วอย่าทำเฉลยดีกว่าเพราะความชั่ว ทำลงไปแล้วตนเองจะเดือดร้อนเมื่อภายหลังความชั่วเหมือนกับไฟ ถ้าเราไปจับไฟเข้าไปแล้วเราจะเดือดร้อนหายาหม่อง ยาหายาสมุนไพร มาทามาพ่นเมื่อภายหลัง เพราะอะไรเพราะมันไฟถ้ามากกว่านั้นก่อนเอาเข้าโรงพยาบาล พันด้วยอะไรก็ไม่รู้นะหนังถลอกปอกเปิกเลย นี่แหละ สรุปแล้วก็คือความชั่วนะอย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะความชั่วเมื่อทำลงไปแล้วกรรมชั่วจะให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลังอันนี้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้คือกฎศีลนะ การอยู่ด้วยกัน แต่เรื่องเรื่องกฎสมาธิ เป็นเรื่องกฎทางด้านจิตใจอันนั้นเป็นแนวความคิดนะทีนี้นะ นี่แนวความคิดเนี่ยคิดยังไงจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิคิดยังไงเป็นมิจฉาทิฏฐิ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านก่อน สอนที่ว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคลนต้นโพนะ ท่านจึงใช้หลักนี้แหละฉักหลัก มรรคแปดเนี่ยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องเนี่ย สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตอาชีโววายโมสติสมาธิเนี่ยสรุปแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญา ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้หลักธรรมคำสอนศีลคือคือกฎระเบียบอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว สมาธิคือคือความตั้งใจมั่น คือจิตทำจิตใจให้มั่นคงสมาธิปัญญาก็แยกแยะในผิดสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรไม่ควร จนถึงตัดกิเลสราคะโทสะโมหะออกจากพระทัยออกออกจากใจอย่างพระอรหันตสาวก นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะ ถ้าจะพูดไปแล้วมันเกี่ยวเนื่องกันนะศรัทธาญาติโยมมาตั้งแต่เรื่องทานนะการอยู่ด้วยกันถ้าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไม่มีน้ำใจต่อกัน โลกทั้งโลกจะเป็นยังไง มันจะมีแต่ความเดือดร้อนเพราะไม่มีน้ำใจ ถ้าโลกทั้งโลกไม่มีศีลไม่มีกฎระเบียบการอยู่ด้วยกันก็หาความสงบผาสุขไม่ได้อีกเหมือนกัน ถ้าจิตใจของเราคิดแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด เห็นการรังแกเบียดเบียนฆ่าผู้คน เป็นทางที่ถูกต้อง โลกทั้งโลกจะเป็นยังไงในยุคสมัยนั้น นี่แหละอันนี้ก็เรื่องความคิด จุดนี้ก็เป็นจุดที่พระพุทธเจ้าให้คิดยังไงจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิคิดยังไงจึงเป็นมิจฉาทิฏฐิ จากนั้นก็ นำมาแยกแยะดูจิตใจของเรานะอย่าหลงในโลกวัฏสงสารจนเกินไปนะใจนะ แต่นี้ให้พระองค์พระพุทธเจ้าท่าน สอนให้ถึงใจถึงใจคือตัวผู้รู้คือนามธรรม แต่ทางวิชาทางโลกของเขาเนี่ยเขาเห็นแต่วิชาเขาไม่รู้เขียนเป็นตัวหนังสือมาแต่ว่าใจมันคิดเรื่องอะไร อันนั้นเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้พระพุทธเจ้าท่านให้มีสมาธิแต่เมื่อจิตใจนิ่งที่เป็นจิตใจที่เป็นสมาธิแล้วจะมองเห็นได้ในจุดนั้นคือใจคือตัวนามธรรมตัวผู้รู้นะทีนี้ เมื่อตัวผู้รู้นะคิดอะไร ใจมันหลงอะไร โดยมากพระพุทธเจ้าถือว่าหลงร่างกายของคนเรานะเป็นส่วนมาก เพราะนั้นเพราะเหตุนั้นพระพุทธองค์จึงเวลาสมณเณรก็ตามพระก็ตามเข้ามาบวชนะพระอุปัชฌาย์จะต้องใกล้ให้กรรมฐานห้าเลยนะ เเพราะว่า เมื่อบวชเข้ามาแล้วต้องพิจารณากรรมฐานห้านะ กรรมฐานห้าคืออะไร พวกเราก็คงจะผู้ที่ยังไม่เคยรู้ก็จะรู้ว่ากรรมฐานห้าที่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาเมื่อบวชใหม่นั่นคือเกสาผม โลมาขนหน้าขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง เอาทำไมจึงมันหลง พระพุทธเจ้าท่านว่า คนเราเนี่ยหลงร่างกายว่าร่างกายนี่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายตายไม่เป็นเพราะนั้นมันหลง พอหลงในร่างกายแล้วก็หลงในทรัพย์สมบัติ หลงในสามีภรรยาพ่อแม่ปู่ย่าตายายหลงในวัดวาศาสนามันหลงไปหมดทีนี้เพราะอะไรหลงว่าร่างกายเป็นของตัวตนของเรา เพราะนั้นอย่าคิดว่าร่างกายจะเป็นตัวตนของเรานะอีกสักวันหนึ่งนะ อีกไม่นานอีกวันไหนไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่ถึงร้อยปีแต่บางคนก็ร้อยไม่ถึงร้อยยี่สิบปีร้อยยี่สิบปียากมากถ้าใครถึงร้อยยี่สิบปีเราดังไปทั่วโลก นี่แหละโดยมากยังไม่ถึงขนาดนั้น ร่างกายสังขารเนี่ยมีจุดจบของมัน ถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็เถอะ ทนุถนอมขนาดไหนก็เถอะอีกสักวันหนึ่ง ร่างกายเนี่ยถึงจุดจบ เพราะนั้นอย่าลุ่มหลงมัวเมามัวมาว่าร่างกายเป็นตัวตนของเรานะใจนะ ใจคืออะไรเมื่อจิตใจผ่านสมาธิจิตใจทำเมื่อเรานั่งสมาธิจิตใจนิ่งสงบแล้วนะ เพราะว่าคำนี้เท่านั้นแหละพอนิ่งเท่านั้นแหละ เมื่อจิตใจนิ่งจิตใจสงบจิตใจรู้เท่ารู้ทันรู้ตัวเอง จิตใจรู้ตัวเองจากนั้นก็มองมองคนอื่น มองถึงร่างกายพอถึงมองร่างกายร่างกายไม่ใช่ตัวตนนะใจนะ อีกสักวันหนึ่งถึงจะใจจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็เถอะนะอีกสักวันหนึ่งร่างกายนี้จะต้องถึงจุดจบของมันนะ นี่แหละอันนี้ก็คืออันหนึ่งเมื่อพิจารณาถึงร่างกายเลยย้อนเข้ามาหาใจ ย้อนมาหาใจแล้วก็ใจกันดูร่างกาย ขนาดร่างกายตนเองยังไม่ใช่ตัวตนของเราจะต้องแตกตายสลายลงสู่ดินน้ำลมไฟอีกสักวันหนึ่งข้างหน้า เพราะนั้นอย่าไปคิดเลยว่า ส่วนอื่นอย่างวัดวาศาสนาศาลาหลังนี้ จะเป็นของหลวงพ่ออินพระเณรลูกหลานทุกทุกหลายจะเป็นของพระเณรของหลวงพ่ออินไม่ใช่นะหลวงพ่ออินนะ อันนี้ขนาดร่างกายหลวงพ่ออินยังจะไปเผาไฟทิ้งอยู่แล้วนี่แหละ อันนี้คล้ายๆว่าอุปมาอุปไมยให้คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ว่าร่างกายสังขารในหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยท่านไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นเพราะนั้นท่านจึงบอกว่าให้ประกอบคุณงามความดี ถ้าเมื่อเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเป็นยังไง พระพุทธองค์บอกว่าร่างกายสังขารเนี่ย ถึงจุดจบ แต่ว่าดวงวิญญาณคือใจคือตัวผู้รู้ตัวนึกคิด หรือว่าสมองนะตัวนั้นแหละ จะไปจะไปเกิดในภพภูมิต่างๆนะ ถ้าพวกเรานั่งภาวนาจิตใจเข้าสู่ความสงบแล้วเราจะเห็นได้ชัดด้วยตนเองไม่ต้องถามใคร เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านพุทธบริษัท คณะสัตยาญาติโยม ลูกหลานทุกคนให้นั่งภาวนา ในเมื่อนั่งภาวนาและจิตใจสงบแล้วจะเห็นตนเอง ในเมื่อเห็นตนเองแล้วก็จะมองเห็นคนอื่น เห็นสิ่งรอบด้านรอบข้างทั้งหมด เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายวัดวาศาสนา เราจะวางตัวถูกเลยเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นถึงจะโกรธให้ใครก็โกรธไปเพื่ออะไร ถึงจะรักใครก็รักไปเพื่ออะไรมากมายนักหนา แต่ถึงอย่างนั้นต้องอยู่ด้วยกันได้ด้วยธรรมโดยธรรมด้วยความร่มเย็นผาสุข ทีเขาทีเรารักเมตตากันให้อภัยซึ่งกันและกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยม ลูกหลานทุกคนนะมาสู่วัดวาศาสนามาถึงวันพระอย่างวันนี้แหละหลวงพ่อก็ได้พูดได้กล่าว ให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมได้ฟังได้ศึกษานะในเมื่อฟังได้ฟังได้ศึกษาแล้วก็นำไปคิดนะทีนี้ นำไปกันกรองไตรตรอง และก็มีหนังสือธรรมะ ครูบาอาจารย์ อีกท่านก็แจกอย่างหลวงพ่อวันนี้ก็คงจะมีถ้าว่าศรัทธาญาติโยมสนใจนะ ก็แจกหนังสือธรรมะให้อีกเอาไปศึกษา ในเมื่อเราได้ศึกษาเราจะได้รับความรู้ในแนวความคิดนั้นๆจากนั้นเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติเพราะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในท่านว่าไม่ใช่เรียนเฉยๆนะ ถ้าเรียนเฉยๆก็ไม่รู้ ถ้าประมาณการเดาคาดคะเนไม่รู้ทั้งนั้น ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้ได้ เหมือนกับเรา คิดว่าเอ๊ะอาหารนี่มันคงจะเค็มอย่างนั้นคงจะจืดอย่างนี้คงจะหวานอย่างนี้ เออเราก็คิดประมาณการไปเรื่อยเดาไปเรื่อย คาดคะเนไปเรื่อยในอาหารในถ้วยชามนะ เออเราไม่รู้ทางนั้นแหละ พอลิ้นก็ไปแตะเท่านั้นแหละโอ้ใช่รสอาหารมันเป็นอย่างนี้เองนะเราจะรู้ได้ว่าในอาหารในในถ้วยในชามในจานนั้นน่ะมันมีรสอะไร นี่แหละ ผู้เอาลิ้นไปแตะเท่านั้นน่ะจึงจะรู้ได้ชัดเจน นอกจากนั้นไม่รู้อันนี้ก็เหมือนกันนะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จะไปคาดคะเนประมาณการเดา ไปศึกษาเรียนรู้เพราะว่ารู้ไม่ใช่นะ ต้องผู้ปฏิบัติปฏิบัติธรรมอย่างไร เราต้องศึกษาจุดนี้นะศึกษาตามหลักธรรมพันมีท่านมีช่องทางอยู่แล้วท่านมีแนวทางอยู่แล้วทางสำหรับผู้ปฏิบัติ จะทำจิตใจให้สงบนะทำยังไงมี ในธรรมเทศนาและแนวความคิดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใน หนังสือของหลวงพ่อก็เถอะใน mp3 ของหลวงพ่อก็เถอะหลวงพ่อพูดมามากต้องมาก วิธีการทำที่จะทำจิตใจให้สงบเพราะนั้นพวกลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมศึกษานะจุดนี้นะ เมื่อศึกษาแล้วนะพวกเราจะรู้ได้ด้วยตนเองเหมือนกับเรา ลิ้นของเรารู้รสอาหาร ในถ้วยในชามในจานนั่นแหละ เราจะประมาณการคาดคะเนไม่ถูกทั้งนั้นแหละเพราะเราไม่เคยนะ ถ้าเราเคยแล้วพอจะประมาณการได้แต่นี่ท่านเคยแล้วท่านรู้แล้วท่านก็รู้ได้นะ อาหารยังไงทำยังไง นี่ก็เหมือนกันหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะคณะสัตยาญาติโยมเอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในตนีหน้าและก็พร้อมกันอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณสำหรับ พวกเราอย่างที่ทายกได้พูดได้กล่าวพ่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ถ้าดวงวิญญาณใดที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลจาก พวกเราแต่ละท่านแต่ละคนได้ก็ให้มารับส่วนบุญข้าพเจ้ายินดี อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้มีพระคุณเหล่านั้น ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะธามณิโชติ ระโส ยะถา ติโย วิวาชันตุสาภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวัต สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวานทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลังสาภาพุทธานุภาเวนัสสาภาธรรมานุภาเวนัสสาภาสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมมารัตนังสังฆรัตนังติน รัตนานังอานุภาเวนะจตุรสีติสหัสธรรม นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสาเพเตพยา อันตรายาสาเพเตอุปัฏฐวาสาเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินะ สันตุอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ ทาโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาโทคาโรคาพยาเวลาโสกาสาตุจุปัต อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาพังโสทีภาคยังสุขังภา สิริอายุจวันโนจะโพคังโวทีจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภาวตุสัพ ข้าลังราคันตุสาภาเทวตาสาภาพุทธ โนภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสาภามัง ราคันตุสาภาเทวตาสาภาธรรม นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสาภามังคลังราคันตุสัพ วตาสาภาสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต